สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดู วิธีการแยกเพศนกกระทานะคะ ที่ว่ารอบที่แล้วเราบอกเอาไว้เนาะว่าจะพามาแยกเพศนก เพศเพศนกกระทา ตอนนี้นกกระทาอายุได้ อ่า ยี่สิบ ยี่สิบห้าวันนะคะ ความแตกต่างของอ่านกกระทาเพศผู้กับเพศเมีย ตอนอายุตั้งแต่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้า วันเราสามารถแยกเพศได้แล้วนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าเราแยกยังไง อ่า อันนี้คือ อันเนี้ย อันนี้คือ ที่หนูแยกเอาไว้นะคะ ตอนแยกมันจะวุ่นวายหน่อยเนาะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอตอนแยกไว้ให้ อันนี้คือหนูแยกเอาไว้ยอดอจาก สี่ร้อยสี่สิบหก ตัวนะคะ นกกระทาที่เราอนุบาลแล้วก็ขุนเอาไว้นะคะ แยกมาได้ ตอนนี้แยกได้สามกรงนะคะ แต่ว่ายังไม่หมดนะ ยังมีเหลือที่ว่าแยกมายังไม่พอ เพราะว่า กรงไม่พอ เมื่อวานหนูก็เลยทำกรงเพิ่มตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ กรงละ ตอนนี้เอามาขึ้นขุนขึ้นอนุบาลตรงนี้ไว้นะคะ เฉพาะตัวเมียนะ กรงละ หกสิบห้า ตัวนะคะ แต่ปกติกรงพวกนี้จะใส่ได้ประมาณ ห้าสิบ ตัวน่าจะกำลังดีนะคะ ช่วงที่เขาไข่นะ เพราะว่ามันจะได้ไม่แน่นหรือไม่อึดอัดเกินไปนะคะ มาดูกันค่ะ อันนี้คือเอ่อเดี๋ยวนะคะ อันนี้คือช่วงที่เราอนุบาลหรือเรากำลังขุนก่อนที่เขาจะไข่อะค่ะ ตัวเขายังไม่ใหญ่เนาะ เราก็เลยใส่ใส่หกสิบห้าตัวได้นะคะ มันจะยังไม่แน่นนะ มันก็กำลังพอดีค่ะ แต่ว่าถ้าช่วงที่เขาเริ่มไข่เสร็จปุ๊บอะ เราจะต้องแยกกรงให้เขานะคะ ให้เหลือกรงละห้าสิบตัวนะ อันนี้กรงที่หนูทำเองนะคะ จากท่อ พี วี ซี อ่า รูปแบบการทำกรง อ่า ดูมาจากสมายฟาร์มนะคะ ถ้า ถ้าใครอยากทำกรงแบบนี้ลอง search เข้าไป อ่า พิมพ์คำว่า ทำกรงนกกระทาจากท่อ พี วี ซี ใน อ่า ใน YouTube เลยนะคะ มันจะขึ้นมาค่ะ สมายฟาร์มจะเป็น อ่า พี่ผู้ชายนะคะ เป็นพี่ผู้ชาย อ่า เป็นเจ้าของช่องอยู่ค่ะ ลองเข้าไปดูนะคะ หนูก็จำมาจากตรงนั้นนะ เพราะ เพราะพี่เขาทำแล้วก็อธิบายแบบละเอียดมาก เราทำได้เลย ง่ายๆค่ะ ผู้หญิงก็ทำได้นะคะ อ่า มาค่ะ วันนี้จะมา พามาคัดแยก คัด คัดแยกเพศจาก วิธีการดูสีขนกับต้นคอนะคะ ช่วงนี้นกจะเป็นวัยเจริญพันธุ์เขาจะยังไม่ค่อยเริ่มขันนะคะ มันจะเช็คตรงก้นยาก มันจะมีวิธีการเช็คสองรูปแบบนะคะ มาเริ่มดูกันเลย เอาค่ะ อันนี้ ตัวผู้นะคะ สังเกตดีๆคือ ตัวผู้คอจะแดงค่ะ เดี๋ยวนะ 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 ตรงคอตรงนี้ค่ะ โอ้ เห็นไหม ตรงคอตรงนี้ค่ะ เห็นไหมเอ่ย มันจะเป็น ตรงหน้าอกเขาเนี่ยค่ะ มันจะเป็นสีน้ำตาลไม่มีลายจุด ส่วนมากจะเป็นสีน้ำตาลแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะไม่มีลายจุดนะคะ นี่ค่ะ จะไม่มีลายจุด อันนี้คือตัวผู้ค่ะ นี่ เห็นไหมเอ่ย แล้วมาดูตัวเมียนะคะ ตัวเมียเขาจะมีลายจุดตรงหน้าอกเขาเห็นไหมคะ เป็นลายจุดจุดจุดจากต้นคอหน้าอกแล้วก็ลาลามไปถึงอ่าช่วงโคนปีกเลยอะค่ะ เอาจิกอีก เนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็เหมือนกัน อันนี้คือวิธีคัดตอนอายุช่วง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า วันนะคะ ช่วงอายุ ยี่สิบห้า วันเราจะคัดจากสี สีของหน้าอกนกกระทาก่อนนะคะ เพราะว่าจะเป็นการคัดง่ายที่สุด แล้วก็ถ้าถ้าตัวไหนที่ยังเห็นไม่ชัดนะคะ แนะนำรอช่วงประมาณอายุ สี่สิบ วันค่ะ สี่สิบ วันตัวผู้เขาจะมีกระเปาะน้ำเชื้อค่ะ กระเปาะน้ำเชื้อจะอยู่อ่า จะอยู่ตรงก้นเขานะคะ มันจะเป็น อ่า มันจะเป็นตุ่มสีแดงๆค่ะ ตรงก้นเขานะ แล้วเราก็บีบ บีบแล้วทีเนี้ยมันจะมีฟองขาวๆ ไอ้ตัวฟองขาวๆอะค่ะ เป็นน้ำเชื้อเขา อันนั้นตรงนั้นอ่ะเขาเรียกว่ากระเปาะน้ำเชื้อค่ะ แต่ว่าต้องดูสักช่วงอายุสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ วันนะคะ ถึงจะเห็น ถ้า คัดแยกเพศตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันอย่างเงี้ย เราจะดูตรงนั้นไม่ได้นะคะ เราก็จะเน้นดูตรงสีขนตรงหน้าอกเขานะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนิ้วโป้งหนูนะ เนี่ย อันนี้คือจะเป็นสีน้ำตาลแบบตรงๆเรียบๆเลยนะคะ อันนี้สำหรับตัวผู้นะคะ ส่วนตัวเมียจะเป็นแบบนั้นค่ะ เป็นลายจุดๆนั่นนะคะ ตรงหน้าอกเขานะ นี่ค่ะ ถ้า ถ้า อ่า ตัวไหนที่เราไม่มั่นใจว่าเป็นตัวผู้ตัวเมีย ให้เก็บแยกกรงเอาไว้นะคะ เพื่อ รอ รอช่วงอายุ สี่สิบ วันนะคะ เราสามารถมาแยกได้อีกทีอะค่ะ ว่าตัวไหนเป็นตัวผู้ตัวเมียตอนนั้นจะชัดเจนแล้ว เพราะว่าเราจะดูจากกระเปาะน้ำเชื้อ ตัวผู้จะมีกระเปาะน้ำเชื้อนะคะ เราบีบออกมาก็จะมีฟองขาวๆเนาะ ส่วนตัวเมียก็ อ่า มันจะไม่มีกระเปาะน้ำเชื้ออะค่ะ จะบีบ บีบออกมาก็จะไม่มีฟองขาวๆออกมาค่ะ โอเคค่ะ วันนี้มาบอกวิธีคร่าวๆนะคะว่าหนูคัดแยกเพศยังไงเนาะ เดี๋ยวประมาณอายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบ วัน ถ้าตัวผู้เริ่มขัน แล้วก็มีเริ่มมีกระเปาะน้ำเชื้อแล้ว เดี๋ยวหนูจะมา มาบอกอีกที มาแยกอีกทีนะคะ ว่าบีบ ว่าบีบดูยังไงว่าตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมียนะคะ วันนี้มี วันนี้มีตามนี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ